ลูกเ่๋าเลยยิงดีต้อนรับสูอเมอร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่ เกียร <2 S 2> นะ์จอดเขากล้างเลยนะครับผมต่อกระบาสีดำขาวะครับตายชิแล้วจับตู้สิบสอง ายสองครับสำเร็จดับเบิลส <12. S 2> ิบสองดับเบิลสิบสองใช้การป้องกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับผม สร้างแลนด์มารตายฉันแล้วใช้การป้องกันั้ใช้การป้องกันไม่นะยับ้สิบสอง